ป้าเอียดป้าเอียดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไหน ไหนดูซิป้าเอียดบอกว่าวันนี้มีส้มตำนะ
ขายอินทผลัมไม่พอขายส้มตำไก่ย่างด้วยนะคะที่ซอย5ค่ะ
เฮ้ยไม่
ส้มตำส้มตำนี่
เอา
มากินกันได้เลยนะโอ้โห นี่ฝีมือย่างไก่นี้ฝีมือใคร
คุณเฟิร์สค่ะ
ฝีมือบ่าวเฟิร์สนะ ฝีมือย่างไก่ อันนี้จานของแต่เนี้ยน้องใหญ่ ๆ นี่
ป้าใบค่ะ
อันนี้ฝีมือป้าใบนะ
เด็กค่ะ
หมดหมดแล้วเนี่ย
จากบุรีรัมย์ค่ะ
เชฟส้มตำมาจากบุรีรัมย์
อันนี้ต้องลงเฟซด้วยนะ
เออเนี่ยแตนไปงานมากลับมานี่หมดไปกันไปสองถาดแล้วนะ
จากออสเตรเลียเพื่อส้มตำจานนี้เลยค่ะ
เดนมาร์กเดนมาร์ก
แถวว่าแววเลยอยู่หัวก็ดีวะเมื่อคืนเนี่ยเอาไปผมเลยจะ
อันนี้เด็กน้อยค่ะ กินส้มตำไทยแบบไม่เผ็ด
พายเรือข้ามคลองมาค่ะ มาไกลด้วย
แล้วอันนี้บ่าวเฟิร์สครับบ่าวเฟิร์สนี่เป็นเชฟทำอะไรนะ
สองคน
ย่างไก่
คลองมานะคะสองคน
ย่างไก่ย่างไก่
เพื่อส้มตำกับอันนี้เลย
นี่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 
ไก่แล้ว
ไก่ไก่ไก่ย่างหมดไปถาดหนึ่งแล้วนะแล้วนี่นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาจากอุบลค่ะ
ข้าวเหนียวมาจากอุบลนะคะเนี่ย แต่ละอย่างนี้มาจากไกลๆทั้งนั้นเลย นี่แต่ละอย่างมาจากไกลๆทั้งนั้น
ใช่อร่อยแล้วมารวมกัน